ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวของคุณตกอยู่ในสถานการณ์ต่อไปนี้
คุณเป็นไงบ้างคะ พ่อ พ่อ พ่อเป็นไงบ้างคะ แม่คะ แม่พ่อเจ็บหน้าอกค่ะ พ่อ แม่คะ แม่คะ แม่เป็นอะไรเปล่าคะ แม่คะ
1745 สายด่วนโรงพยาบาลเครือ Bangpakok เราพร้อมช่วยเหลือคุณ
ค่ะ1745นะคะ โรงพยาบาล Bangpakok 9นะคะ
1745 สายด่วนเครือโรงพยาบาล Bangpakok รับทราบค่ะ
นาทีชีวิตที่ใครก็เสี่ยงไม่ได้ ความเป็นมืออาชีพ การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็ว ว่องไว ทันเวลา คือหัวใจการทำงานของเรา 1745 โรงพยาบาลเครือ Bangpakok ออกเดินทางไปช่วยเหลือยังที่เกิดเหตุ ด้วยทีมแพทย์ที่มากประสบการณ์ ไม่ว่าจะฉุกเฉินแค่ไหน คุณก็จะได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที โรงพยาบาล Bangpakok 9 อินเตอร์เนชั่นแนล เราพร้อมให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง เน้นความรวดเร็ว ปลอดภัย และใส่ใจทุกเหตุการณ์ เรามีทีมแพทย์ฉุกเฉินที่คอยให้การรักษาจากเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆ ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความเชี่ยวชาญในการรักษาจากทีมแพทย์เฉพาะทางที่มากประสบการณ์พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ ในการตรวจวินิจฉัยและวิเคราะห์โรคหัวใจที่ได้มาตรฐาน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และมีความพร้อมในการรักษาระบบประสาทและสมอง จากเหตุการณ์ฉุกเฉินด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง และอุปกรณ์ทางการแพทย์ภายใต้มาตรฐานสากล เพื่อให้คุณกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง เจ็บป่วยฉุกเฉิน โทรสายด่วน 1745 ตลอด 24 ชั่วโมง เราใส่ใจทุกขั้นตอนของการรักษา BPK9 Family เพราะคุณคือครอบครัวของเรา